เรามาภาวนาเหมือนกับทอดสมอไว้ในปัจจุบัน ต้องทอดอยู่กับสิ่งที่ดีที่สบายเราก็เอาลมหายใจนี่เป็นอารมณ์ กำหนดลมเข้าลมออกให้สบาย ทดลองดูสิแบบไหนเป็นที่สบายที่สุดของเราในขณะนี้ยาวหรือสั้นเร็วช้า หยาบละเอียด เราจะเข้ายาวออกสั้นเข้าสั้นออกยาว ก็แล้วแต่ ความสะดวกความสบายของเรา แต่ว่าข้อสำคัญให้อยู่ตรงนี้ อย่าให้กระแสของโลกมันพัดไปนู่นพัดไปนี่กระจายของเราก็เหมือนกับ เรือที่อยู่ในกลางทะเล ย่อมมีคลื่นย่อมมีกระแส น้ำหมุนก็มีอะไรก็มีพายุก็มี ถ้าเรือไม่ได้ทอดสมอให้ดี ไม่ได้ยึดไว้กับสิ่งที่มั่นคงเดี๋ยวแล่นไปนู่นแล่นไปนี่เดี๋ยวก็พัง คือความดีของเราพังถ้าเรา เป็นไปตามกระแสของโลกมากนัก ต้องต่อต้าน สิ่งที่ไม่ดี อย่าไปไหลตามความเห็นของคน และความประพฤติของคนอย่าให้มันกระทบเรา เราอยู่กับที่เมื่ออยู่กับที่เราจะได้รู้เหนือใต้อยู่ทางไหนหมายความว่า ดีชั่วบาปบุญ กุศลอกุศลมันอยู่ที่ไหนเราก็จะจำได้ ถ้าว่าใจของเราหมุนไปหมุนไปเดี๋ยวก็ลืมทิศลืมทาง เอาแน่นอนไม่ได้ นั่นมันอันตรายไม่ใช่เฉพาะเราถ้าเรือของเรามันไม่ได้ทอดสมอให้ดีเกิดพายุขึ้นมาเดี๋ยวก็ไปพังชาวบ้านเขาด้วย เพราะฉะนั้นพยายามให้ใจของเราหนักแน่นอยู่ในปัจจุบัน อยู่ในวัดก็ตามอยู่นอกวัดก็ตาม ให้ใจของเรามีหลัก ให้มันทอดสมอไว้ตรงนี้ อยู่กับความสบายในปัจจุบันเมื่อเราอยู่กับความสบายใจที่จะแล่นไปตามสิ่งที่ชั่วนั้นหรือสิ่งที่ ไม่ค่อยเป็นกุศลนั้นมันก็อ่อนลงอ่อนลง เพราะสิ่งเหล่านี้มันมีอำนาจเพราะเราหิวอยากจะได้ความสุข นี่เมื่อเรารู้จักป้อนจิตใจของเราให้มีความสุขอยู่กับลมหายใจเรื่องอะไรที่จะต้องไปหา สิ่งที่ไม่ดีเพราะรู้อยู่ ว่ามันจะต้องมีทุกข์มาตาม ใจของเราจะหนักแน่นขึ้นมาในปัจจุบัน กระแสจะมาแต่เราไม่ไปตามกระแส น้ำจะขึ้นน้ำจะลงเราไม่ได้ขึ้นลงตามน้ำเราอยู่คงที่ นั่นลักษณะใจที่มีความสุขภายในตัว ใจที่มั่นคง ใจที่ปลอดภัย พยายามรักษาไว้ตลอด